ซึ่งได้นำร่องระบบน้ำอัจฉริยะให้กับผมครับผม โดยระบบน้ำอัจฉริยะนี้ข้อดีคือ 1 สามารถสั่งการผ่านมือถือ ไม่ว่าผมจะอยู่ที่ใดก็สามารถสั่งผ่านมือถือรดน้ำที่สวนได้เลยครับผม เป็นเรื่องที่จำเป็นมากครับณในการทำเกษตรณวัน
ยกโทรศัพท์ขึ้น
ตอนนี้ถ้าคิดทำเกษตรถ้าคิดจะรดน้ำต้องใช้ระบบ ผ่านมือถือก็สามารถสั่งงานได้ครับตามที่คุณต้องการครับ ไม่ณวันนี้ในการทำงาน ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดกันนะถ้าคิดจะรดน้ำโอเคปั้นปลูกเข็ม โดยระบบปั้นมือถือครับนะ ถ้าตรงกันรถในช่วงที่ว่าไม่ตั้งเวลา ก็ปั้นมือถือครับมันมีสองแบบครับนะ
ยกโทรศัพท์ขึ้น
ตอนนี้ถ้าคิดทำเกษตรถ้าคิดจะรดน้ำต้องใช้ระบบ ปั้นมือถือก็สามารถสั่งงานได้ครับตามที่คุณต้องการครับ ไม่ณวันนี้ในการทำงาน ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดกันนะถ้าคิดจะรดน้ำโอเคปั้นปลูกเข็ม โดยระบบปั้นมือถือครับนะ รดได้เลยครับระบบน้ำอัจฉริยะกันนะ ซึ่ง ในงบประมาณของเกษตรจังหวัดกันนะเป็นเรื่องที่ให้สำหรับการทำเกษตรกันนะไม่ยุ่งยาก
คนใหญ่ๆไม่วางให้เราแค่เดียวไว้ให้ ไม่เหมาไม่เหมาดัดที่ไปเราบุตรไปให้นี่คุณเจอนะ ไปซึ่งตังบาล็อกตังแบบเนาะ ไปเด็กมันจะร่างคนที่ในลาดไม่มีคนซึ่งไปยังไม่เที่ยงงั้น ที่ตัวเที่ยงโล ตัวนี้เก็บวันหนึ่ง20-30 โล
ไอ้คุณเมย์พี่อ้อย ต้ม หน้าที่แรงงานนี้เนาะ สั่งไงว่าพิงในการที่มาเจ้าต้องยี่โคก มี ที่ตัวเนี่ยนวดได้
เพราะว่าเรา
ได้นะครับใช้ปลูกผักบุ้งแก้ว แล้วก็ไร่ที่ทำนะตัวสองก็ ผักกาดไทยที่บานา มัลเบอรี่มะนาว ก็วิกฤตทุกวันนี้เลยนะครับผักบุ้งครับ ซึ่งได้นำร่องระบบน้ำอัจฉริยะให้กับผมครับผม โดยระบบน้ำอัจฉริยะนี้ข้อดีคือหนึ่งสามารถสั่งการผ่านมือถือ ไม่ว่าผมจะอยู่ที่ใด ก็สามารถสั่งผ่านมือถือรดน้ำที่สวนได้เลยครับผม เป็นเรื่องที่จำเป็นมากครับณในการทำเกษตรณวันนี้ครับผม ซึ่งในการวางระบบน้ำในพื้นที่หนึ่งไร่ก็ใช้งบประมาณประมาณไม่เกิน30,000ครับผม ซึ่งทางเกษตรจังหวัดนำร่องให้ครับผม
สามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้ดูได้ตลอด
ครับ สามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้อัตโนมัติครับผม โดยผ่านมือถือไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดก็สั่งการได้เลยครับผม นอกเหนือจากผ่านมือถือแล้วก็ระบบตั้งเวลาก็ได้ครับผมครับ